ในป่าลึกที่ไม่มีใครกล้าย่างกราย มีเรื่องเล่าถึงพรานทมิฬ กลุ่มพรานผู้เดินทางเข้าไปดินแดนต้องห้าม ดินแดนที่เต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับและเงามืด ที่ไม่มีวันจางหาย พวกเขาออกล่า เพียงเพื่อเลี้ยงชีพ แต่กลับพบเจอบางสิ่งที่ไม่ควรถูกค้นพบ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า พรานเหล่านั้นเจออะไรในป่าแห่งนั้น แต่มีเพียงสองคนที่กลับออกมาได้ พร้อมเรื่องเล่าที่ทำให้ผู้ฟังต้องขนลุก และนี่ก็คือเรื่องราวของพวกเขา ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราเงาไพรด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า ป่าทึบค่อยๆปกคลุมด้วยความมืด เสียงจิ้งหรีดร้องประสานกันเป็นท่วงทำนองแปลกประหลาด ขณะที่สายลมเย็นวูบไหว พัดผ่านหมู่ใบไม้ ราวกับเป็นเสียงกระซิบเตือนจากสิ่งที่ซ่อนตัว อยู่ในเงามืด กลุ่มพรานป่าจำนวนห้าคน เดินลัดเลาะมาตามเส้นทางเก่าแก่ ที่แทบไม่มีใครใช้มานานหลายปี พวกเขาเป็นพรานผู้ชำนาญ ที่เดินทางเข้าป่าลึก เพื่อหาแหล่งล่าสัตว์ใหม่ แต่มีเพียงคนเดียวที่เคยได้ยินเรื่องเล่าของป่าแห่งนี้ ป่าทมิฬ คืนนี้เราจะพักกันตรงนี้ หัวหน้ากลุ่มพรานเอ่ยขึ้น ก่อนที่ทุกคนจะช่วยกันก่อกองไฟกองใหญ่ ท่ามกลางลานดินที่มีร่องรอยของกระท่อมเก่าผุพัง บรรยากาศรอบตัวเงียบงันผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงนกฮูก หรือว่าเสียงสัตว์เล็กๆวิ่งผ่าน เหมือนที่พวกเขาเคยเจอ ในป่าที่อื่น เสียงเดียวที่ดังชัดคือ เสียงลมพัดแทรกผ่านกิ่งไม้ ราวกับมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่รอบๆตัวพวกเขา ใครรู้บ้างว่าป่าแห่งนี้มีตำนานอะไร พรานหนุ่มคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้น ขณะย่างเนื้อแห้งบนกองไฟ พรานเฒ่าผู้มากประสบการณ์ ถอนหายใจยาว ก่อนที่จะเล่าขึ้นว่า ข้าเคยได้ยินมาว่า มีพรานบางคนที่เข้ามาแล้ว ไม่เคยกลับออกไป พวกเขาหายไปในความมืด และมีบางคนเล่าว่า เคยเห็นเงาประหลาดเดินอยู่ในหมอกยามราตรี ทันใดนั้นเอง สายลมที่เคยสงบก็พัดแรงขึ้น เสียงหวีดหวิวดังแทรกผ่านต้นไม้ ทำให้ทุกคนหันไปมองรอบตัวด้วยความระแวง อยู่ๆก็มีลูกธนูสีดำสนิท พุ่งเสียบลงกับพื้นดินห่างจากกองไฟเพียงไม่กี่ก้าว มันปักแน่นอยู่ตรงนั้น ส่องสะท้อนกับแสงไฟราวกับมีบางอย่าง เฝ้ามองพวกเขาอยู่ พรานทุกคนลุกขึ้นพร้อมกับอาวุธ คนหนึ่งค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ และดึงลูกธนูนั้นขึ้นมา ที่ก้านของมันมีอักขระประหลาดสลักไว้ และที่ข้างๆต้นไม้ใหญ่ มีข้อความจารึกเป็นอักษรขูดขีด ที่ดูเหมือนเขียนด้วยเล็บของมนุษย์ จงหันหลังกลับ ก่อนที่ความมืดจะกลืนกินเจ้า หัวใจของพวกเขาเต้นแรงขึ้นมาทันที ท่ามกลางเปลวไฟที่ไหววูบ ทุกคนสัมผัสได้ถึงบางสิ่ง ที่เคลื่อนไหวอยู่ในเงามืด มันกำลังจับจ้องพวกเขาอยู่ และรอคอยให้รัตติกาลกลืนกิน กองไฟยังคงลุกโชติช่วง แต่ความเย็นเยียบของรัตติกาลกลับแทรกซึมเข้ามาในทุกอณูร่างกาย ของพรานทั้งห้า พวกเขาต่างจับจ้องมองไปรอบตัวด้วยความตึงเครียด หลังจากพบลูกธนูปริศนา และข้อความขู่เตือนบนต้นไม้ เราไม่ควรอยู่ที่นี่ต่อไป พรานเฒ่าพูดเสียงหนักแน่น พลางโยนกิ่งไม้แห้งเข้าไปในกองไฟ ป่านี้มันไม่ใช่ที่สำหรับมนุษย์ แต่เรายังไม่ได้อะไรเลย พรานหนุ่มคนหนึ่งแย้งขึ้น แม้ในใจจะรู้สึกหวาดกลัวอยู่ไม่น้อย มันอาจจะกำลังรอให้เราประมาท พรานเฒ่าเอ่ยเสียงต่ำ ก่อนที่จะเงียบไปทันที เสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นจากความมืด ทุกคนชักอาวุธขึ้นมาถือไว้แน่น สายตาจับจ้องไปยังแนวต้นไม้สูง ที่ทอดยาวเป็นเงาดำทะมึน ทันใดนั้น หมอกหนาทึบสีเทาขาว ก็เริ่มปกคลุมรอบตัวพวกเขา ราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังคืบคลานเข้ามา กองไฟสั่นไหวอย่างรุนแรง เปลวเพลิงพลันหรี่ลงเหมือนถูกดูดกลืนด้วยพลังบางอย่าง ความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่ว ร่างของพรานหนุ่มคนหนึ่งสั่นสะท้านโดยไม่รู้ตัว นั่นมันอะไร พรานอีกคนกระซิบพร้อมยกปืนขึ้นเล็งไปยังเงาดำ ที่เคลื่อนผ่านในม่านหมอก ดวงตาสีแดงสองดวง ปรากฏขึ้นจากเงามืด สูงเทียบเท่ากับมนุษย์ แต่รูปร่างบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ มันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ นอกจากดวงตาที่จ้องมองมาหาพวกเขา พรานหนุ่มกำปืนแน่น หัวใจเต้นแรง วิญญาณป่า พรานเฒ่าพูดออกมาเสียงแหบพร่า ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังขึ้นจากทุกทิศทาง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของมนุษย์ มันทั้งแหลมสูงและต่ำลึกในคราวเดียวกัน สะท้อนก้องไปทั่วป่า ราวกับเสียงคร่ำครวญของผู้ที่ถูกทรมาน พรานคนหนึ่งหน้าซีดเผือด มือที่ถือปืนอยู่ก็เริ่มสั่น เราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้ขยับตัว ร่างดำทะมึนที่อยู่ในม่านหมอก ก็พุ่งเข้ามาหาพวกเขาด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังก้องกังวานไปทั่วผืนป่า ท่ามกลางม่านหมอกที่ข้นหนา จนแทบมองอะไรไม่เห็น พรานทั้งห้าพยายามตั้งสติ แต่เงาดำทะมึนที่พุ่งเข้ามากลับทำให้พวกเขาแตกกระเจิง วิ่งไปที่ลำธารข้างหน้าเลย เร็วๆเข้า พรานเฒ่าตะโกนสั่งทุกคน ทุกคนรีบพุ่งตัวออกจากวงกองไฟ ทิ้งสัมภาระบางส่วนไว้ข้างหลัง เสียงฝีเท้าดังก้องในความมืด เสียงใบไม้ไหวดังมารอบทิศทาง แต่ละคนรู้สึกได้ว่า มีบางอย่างกำลังไล่ล่าพวกเขาอยู่ พรานหนุ่มคนหนึ่งหันไปมองด้านหลังในเงาสลัว เขาเห็นร่างบางอย่างกระโดดไปมาบนต้นไม้ รวดเร็วและผิดธรรมชาติ มันไม่ใช่มนุษย์แน่ๆ ผีกองกอย พรานเฒ่ากระซิบเสียงสั่น ตำนานเล่าว่า ผีกองกอยคือผีร้ายแห่งป่าลึก มันมีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ แต่ขาที่เหยียบพื้นของมันมีเพียงข้างเดียว เวลากระโดดมันจึงส่งเสียงกอยกอย น่าสะพรึงกลัว พวกมันกระหายเลือด และล่าเหยื่อด้วยเขี้ยว อันคมกริบ มันมาแล้ว ทันใดนั้น เสียงกระโดดกึกก้องรอบตัว ก่อนที่เงาสองร่างจะพุ่งเข้าหาพรานที่วิ่งลังท้าย เขาถูกดึงเข้าไปในม่านหมอก ทุกคนหันกลับไป แต่ไม่เห็นแม้แต่เงา บักเดชหายไปแล้ว พรานหนุ่มคนหนึ่งตะโกนขึ้น น้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เราต้องไปต่อ อย่าหยุดเด็ดขาด พรานเฒ่ากระชากแขนอีกคนให้วิ่งต่อไป แต่ก่อนที่พวกเขาจะไปถึงลำธาร เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นด้านข้าง เสียงกระดูกแตกดังมาจากต้นไม้ใหญ่ พรานอีกคนเงยหน้าขึ้นไปมอง และสิ่งที่เขาเห็นทำให้ขาของเขาอ่อนแรงลงในทันที พรานอีกคนที่หายไปกำลังห้อยหัว อยู่บนต้นไม้ แขนขาบิดงอผิดรูป ดวงตาเหลือกขึ้นขาวโพลน เลือดหยดลงมาจากรอยแผลที่ถูกกัดฉีกจนเกือบขาด ไปเดี๋ยวนี้ พรานเฒ่าตะโกนทุกคนรีบพุ่งตัวลงน้ำทันที ลุยไปตามลำธารโดยไม่กล้าหันกลับไปมอง ทางด้านเบื้องหลังหมอกยังคงหนาแน่น เงาของกองกอยยืนอยู่ท่ามกลางร่างไร้วิญญาณ ของพรานที่ถูกมันล่า ดวงตาสีแดงของพวกมันสะท้อนแสงวาววับ ราวกับรอเวลาตามล่าต่อไป หลังจากนี้รอดจากดงผีกองกอยมาได้ พรานที่เหลือสามคนเดินตามลำธารไปเรื่อยๆโดยไม่มีใครพูดอะไร ความเงียบปกคลุมพวกเขา ทุกคนยังคงขวัญเสียจากการสูญเสียสองสหาย ท้องฟ้าเริ่มสาง หมอกบางลง พวกเขามองเห็นพื้นที่โล่งเบื้องหน้า มีบางอย่างตั้งอยู่ท่ามกลางป่า มันคือหมู่บ้านร้าง กระท่อมไม้หลังเก่าหลายหลังตั้งกระจัดกระจาย เถาวัลย์เลื้อยปกคลุมทั่วทั้งบริเวณ แสดงให้เห็นว่าที่นี่ถูกทิ้งร้างมานาน บางหลังมีร่องรอยพังทลาย เหมือนถูกบางอย่างทำลายอย่างบ้าคลั่ง ที่นี่น่าจะปลอดภัย พอให้เราหลบซ่อนตัวได้สักพัก พรานเฒ่ากล่าว ก่อนเดินนำเข้าไป พวกเขาตรวจดูรอบๆหมู่บ้าน ทุกอย่างเงียบงันผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงนกหรือเสียงของแมลง กระท่อมบางหลังยังมีเครื่องใช้เก่าๆหลงเหลืออยู่ เหมือนคนที่เคยอยู่ที่นี่หายไปอย่างกระทันหัน ที่นี่มันแปลกเกินไป พรานหนุ่มคนหนึ่งพูด พลางสังเกตเห็น พวกจานชามที่ยังวางอยู่บนโต๊ะ แต่ถูกฝุ่นจับจนหนาเตอะ เราพักที่นี่กันก่อน รอให้ฟื้นตัวแล้วค่อยหาทางออกจากป่านี้ พรานเฒ่าตัดสินใจ พวกเขาเลือกกระท่อมหลังหนึ่งที่ดูแข็งแรงพอที่จะใช้เป็นที่หลบภัย พอตกกลางคืนหมอกหนาเริ่มปกคลุมอีกครั้ง ลมเย็นพัดผ่านช่องไม้ของกระท่อม เกิดเป็นเสียงหวีดหวิวคล้ายเสียงกระซิบ เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ พรานหนุ่มสะดุ้งเฮือก รีบคว้าปืนขึ้นมาถือแน่น พรานเฒ่ามองหน้ากัน ก่อนจะเดินไปเปิดประตูอย่างระแวดระวัง แต่ข้างนอกว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเดิม แต่คราวนี้ดังมาจากหน้าต่างด้านหลัง พรานหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อบักสิน ใจกล้าเดินไปแง้มม่านออกดู เขากระโจนถอยหลังแทบไม่ทัน ดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัว เพราะข้างนอกหน้าต่างนั่น มีร่างของพรานเดชที่หายไปเมื่อคืนกำลังยืนจ้องมองเข้ามา แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ดวงตาของพรานเดชกลวงโบไร้ลูกตา ริมฝีปากฉีกกว้างเป็นรอยยิ้มผิดธรรมชาติ เดช พรานเฒ่าร้องออกมา แต่ร่างนั้นหายวับไปในพริบตา ทุกคนรีบปิดประตูหน้าต่างและพยายามตั้งสติ แต่แล้ว เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากอีกห้อง พวกเขารีบพังประตูเข้าไป พบว่าบักสินหายตัวไปแล้ว มีเพียงร่องรอยลาก ไปตามพื้นดิน มุ่งออกไปนอกกระท่อม พวกเขาเหลือกันเพียงสองคนแล้วตอนนี้ พรานที่เหลือเพียงสองคนพรานเฒ่าและพรานหนุ่ม ยืนตัวแข็งอยู่กลางกระท่อมร้าง บักสินหายตัวไปแล้ว เหลือไว้เพียงรอยลากยาวที่นำออกไปสู่หมอกหนาทึบด้านนอก เราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ พรานเฒ่ากระซิบเสียงเคร่ง พลางคว้าปืนขึ้นสะพาย พรานหนุ่มที่เหลือไม่อิดออดแม้แต่น้อย พวกเขารีบออกจากกระท่อม ใช้แสงจันทร์นำทาง ท่ามกลางความเงียบที่น่าสะพรึงกลัว ทั้งคู่เร่งฝีเท้าไปตามเส้นทางที่จำได้ว่า อาจนำไปสู่ขอบป่า แต่ยิ่งเดินพวกเขากลับรู้สึกว่า หมู่บ้านร้างไม่ได้ลดระยะห่างลงเลย ขณะที่พวกเขากำลังเร่งฝีเท้า เสียงฝีเท้าดังขึ้นด้านหลัง มันเป็นเสียงลากขา เหมือนร่างไร้วิญญาณเดินตามมา พรานหนุ่มหันขวับไปมอง และสิ่งที่เขาเห็นทำให้ขนลุกชัน เงาดำทะมึนหลายร่างยืนเรียงกันอยู่ในหมอก มันมีดวงตากวงโบ ปากฉีกกว้างเป็นรอยยิ้มผิดธรรมชาติ เหมือนกับพรานเดชที่พวกเขาเห็นเมื่อสักครู่ และแถวหน้าสุดนั้น บักสินยืนอยู่ที่นั่นด้วย ร่างของบักสินบิดเบี้ยว ผิวหนังซีดขาว และมือเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน เขายกมือขึ้นช้าๆ แล้วชี้ตรงมาที่พวกเขา ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังกระหึ่มไปทั่วป่า อย่ามอง อย่ามองวิ่งเดี๋ยวนี้ พรานเฒ่าตะโกนสุดเสียง ทั้งคู่พุ่งตัวไปแบบไม่คิดชีวิต เงาดำหลายร่างวิ่งตามมาเร็วผิดธรรมชาติ เสียงแจะแจะของเท้าที่ลากไปบนพื้นดิน ดังสะท้อนทั่วทุกทิศทาง ลมหายใจของพรานหนุ่มเริ่มติดขัด ขาทั้งของข้างชาไปหมด แต่เขาไม่มีเวลาหยุด พวกเขาวิ่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งข้างหน้า มีแสงไฟสลัวสลัวจากตะเกียงของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่อยู่นอกชายป่า พวกเขากระโจนข้ามลำธารสุดท้าย และทันทีที่ข้ามพ้น เงาดำทั้งหมดก็หยุดลงทันที มันไม่ข้ามเส้นเขตแดนออกมา ราวกับถูกกักขังไว้ในป่าต้องสาปแห่งนั้น พรานทั้งสองหกล้มลงบนพื้นหญ้าหมู่บ้าน ปอดแทบแตกเป็นเสี่ยงๆ พวกเขาหอบหายใจ ร่างกายสั่นสะท้านไปหมด ชาวบ้านช่วยพาพรานเฒ่าและพรานหนุ่มไปรักษาตัว หลังจากฟื้นคืนสติ พรานเฒ่าเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผู้เฒ่าของหมู่บ้านฟัง ผู้เฒ่าฟังเงียบๆ ก่อนจะถอนหายใจหนักและเอ่ยขึ้นว่า เจ้าทั้งสองโชคดีเหลือเกิน ที่หนีกลับออกมาได้ จากนั้นเขาก็เริ่มเล่าเรื่องราวของหมู่บ้านร้างนั้นให้ฟัง นานมาแล้ว ที่นั่นเคยเป็นหมู่บ้านของพรานป่ากลุ่มหนึ่ง แต่วันหนึ่ง พวกเขาล่วงเกินดินแดนต้องห้าม ฆ่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นวิญญาณของผู้เฝ้าป่า คำสาปแห่งป่าทมิฬ จึงตกลงสู่หมู่บ้าน หลังจากวันนั้น ชาวบ้านทุกคนเริ่มหายตัวไปทีละคนทีละคน จนสุดท้ายไม่มีใครเหลือรอด พวกเขากลายเป็นเงาที่ที่ล่อนเล่ในป่าแห่งนั้น รอคอยเหยื่อรายต่อไปที่จะเข้ามา พรานเฒ่าและพรานหนุ่ม ไม่เคยกลับเข้าไปในป่านั้นอีกเลย พวกเขาออกจากการเป็นพราน และใช้ชีวิตอย่างสงบ แต่เรื่องเล่าของพวกเขาได้แพร่กระจายออกไป และกลายเป็นตำนานพรานทมิฬจนถึงทุกวันนี้